สิ่งที่แม่ๆหลายๆคนนะครับทำพลาดไปนะครับในการฟื้นฟูภาวะมดลูกต่ำนะครับหลายคนนะครับพยายามฟื้นฟูภาวะมดลูกต่ำเนี่ยด้วยตัวเองมาหลายวิธีแล้วแต่ทำไมยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเจาะกันนะครับว่ามี 3 พฤติกรรมอะไรบ้างหรือว่า 3 วิธีอะไรบ้างที่หลายๆคนยังทำผิดอยู่นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับหลายๆคนนะครับโฟกัสแค่การออกกำลังกายเฉพาะจุดครับแม่ๆหลายๆคนนะครับชอบคิดว่าการขมิบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานทุกวันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะครับอันนี้ไม่จริงนะครับแต่จริง ๆแล้วนะครับต้องดูแลทั้งระบบไปพร้อมๆกันครับทั้งความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานการกินฮอร์โมน การยืนนานๆน้ำหนักตัวการนั่งนานๆต่างๆเนี่ยต้องดูแลหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราออกกำลังกายแค่เฉพาะจุดอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอยู่เหมือนเดิมครับถ้าดูแลไม่ครบนะครับมดลูกต่ำก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ดีครับต่อมาเลยนะครับหลาย ๆ คนนะครับไม่ยอมปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับบางคนนะครับเน้นการกินยา บางคนเน้นการกินวิตามิน บางคนเน้นการทำกายภาพบำบัดเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ปรับพฤติกรรมเลย เพราะว่าการที่เรายืนนานๆ การนั่งนานๆนะครับ การที่เรามีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะครับ การเบ่งถ่ายอุจจาระบ่อยๆ พวกนี้นะครับ พฤติกรรมพวกนี้แหละครับคือต้นเหตุของการเป็นภาวะมดลูกต่ำเลยครับ หลายๆคนหาแต่วิธีการแก้ไขนะครับ แต่ไม่เคยรู้เลยครับว่าต้นเหตุคืออะไรนั่นเองนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับหลายๆคนนะครับละเลยการกินการบำรุงภายในนั่นเองนะครับ การที่เราจะฟื้นฟูภาวะมดลูกต่ำได้นะครับ ร่างกายของเราต้องฟื้นฟูทั้งเลือด ฮอร์โมน และก็กล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ถ้าขาดสารอาหารสำคัญนะครับ อย่างเช่นพวกธาตุเหล็กนะครับ โปรตีน วิตามิน B นะครับ ร่างกายของเราก็ฟื้นฟูร่างกายไม่ได้นั่นเองนะครับ เหมือนการสร้างบ้านที่ไม่มีอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราจะฟื้นฟูอาการของภาวะมดลูกต่ำให้ดีขึ้นได้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ขมิบอย่างเดียวแล้วจะดีขึ้นนะครับ ต้องฟื้นฟูทั้งพฤติกรรม อาหารการกิน ฮอร์โมน การไหลเวียนเลือดต่างๆ ควบคู่กันไปด้วยนั่นเองนะครับ ร่างกายของเราก็จะดีขึ้นได้ง่ายมากๆนะครับ ถ้าเราฟื้นฟูพวกนี้ให้ครบกันนั่นเองนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับอยากฟื้นฟูร่างกายหรือว่าอยากแก้ไขอาการภาวะมดลูกต่ำให้หายขาดแบบถาวรเนี่ยด้วยการใช้วิตามินนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาในกล่องข้อความส่วนตัวของปื้มก็ได้นะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ลองเปิดใจฟื้นฟูร่างกายหรือว่าลองเปิดใจปรับพฤติกรรมดูนะครับปื้มเชื่อว่าหลายๆคนสามารถหายได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเลยด้วยซ้ำนะครับ